ช่วงนี้ได้ยินได้รับฟังแนวคิดที่หลากหลายนะคะเกี่ยวกับการหาทางออกให้กับวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการดึงทหารมาเป็นคนกลางเพื่อที่จะนำคู่ขัดแย้งมาเจรจากันแล้วในสายตาของอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์ผู้ที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะการหาทางออกสันติภาพวันนี้คืออะไรวันนี้กับคิดยกกำลังสองค่ะอาจารย์พอจะมีโมเดลรูปแบบที่พอจะเทียบเคียงกันได้บ้างใช่ไหมคะ
คือเวลาที่พูดถึงเรื่องการเจรจาแล้วคนคนไทยหรือผู้เสนอแนะหลายท่านที่อยากเห็นการเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งนะคะในสังคมไทยตอนนี้เราคิดว่าการเจรจาหมายถึงแต่ละฝ่ายต้องมานั่งที่โต๊ะเดียวกันเจรจากันพูดจาแลกเปลี่ยนกัน ให้สาธารณะได้รับรู้โดยมีคนกลางเป็นหรือว่าคนที่ได้รับการยอมรับเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนี่คือคือภาพความเข้าใจใช่ไหมคะที่ที่คนทั่วไปอยากจะเห็นนะคะเวลาที่เรียกร้องว่าจะต้องมีการเจรจาแต่ปรากฏว่า เท่าที่ดิฉันสังเกตนี่มาจากงานวิจัยเล็กๆชิ้นหนึ่งที่เคยเขียนไว้เมื่อนานมามากแล้วนะคะ รูปแบบการเจรจาที่น่าสนใจกรณีนี้ขอเล่าสั้นๆว่าเกิดที่สุราษฎร์ธานีนะคะและเนื่องจากเกี่ยวข้องกับคนจริงๆเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องระหว่างสองตระกูลนะคะที่มีเรื่องบาดหมางกันแล้วก็พอบาดหมางก็มีการใช้ความรุนแรงในที่สุดก็จะกลายเป็นการฆ่ากันไปฆ่ากันมานะคะยิงกันไปยิงกันมาเรียกว่าแทบจะล้าง ตระกูลทั้งสองฝ่ายนะคะก็เลย ในที่สุดแล้วนำไปสู่การเจรจาโดยมีหลวงพ่อรูปหนึ่งเข้าไปไกล่เกลี่ย แต่ทีนี้เวลาที่เราเข้าใจว่าพระท่านเข้าไปไกล่เกลี่ยท่านทำยังไงท่านไม่ได้ ให้ทั้งสองฝ่ายคลานเข่าเข้ามาหาท่านนะคะแต่ว่าท่านเป็นฝ่ายไปหาทีละข้าง
ค่ะ ท่านนี่เข้ามาเองหรือว่ามีใครนิมนต์ว่า ต้องเป็นพระรูปนี้เข้ามาช่วย
ก็จริงๆแล้วก็คงจะด้วยกันทั้งสองส่วนนะคะก็คือมีฝ่ายที่อยู่ในทั้งสองตระกูลเนี่ยรู้สึกว่าควรจะต้องยุติยุติได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฆ่ากันมานานมากแล้วนะคะก็ไปนิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อก็เข้ามานะคะแต่ทีนี้รูปแบบก็คือท่านไม่ได้ให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันนะคะท่านใช้วิธีเป็นฝ่ายไปหาทีละข้างนะคะแล้วก็ได้ข้อเสนอไปมานะคะท่านก็จะต้อง
ค่ะ
ไปมาอย่างเนี้ยนะคะระหว่างสองฝ่ายใช้เวลาอยู่พอสมควรในที่สุดได้ข้อยุตินะคะ ทั้งสองฝ่ายก็มาพบกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการดื่มน้ำสาบานเอาเป็นว่าในที่สุดหยุดฆ่ากันนะคะทีนี้รูปแบบแบบนี้บอกอะไรให้ที่เราน่าจะได้เรียนรู้บ้างเพื่อจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองในตอนนี้นะนะคะ อย่างหนึ่งเนี่ยการเจรจาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะคงไม่ใช่การเจรจาที่เปิดให้สาธารณะรับรู้เพราะถ้าเป็นการนำเอาคู่กรณีมาเจอกันที่โต๊ะเจรจาทันทีเนี่ยคู่กรณีก็จะแบกมวลชนของท่านมาด้วยนะคะหรือว่าผู้สนับสนุนมาด้วยพอแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยในที่สุดจะหาจุดยุติไม่ได้เพราะจะมีทั้งเรื่องของหน้าตาและความคาดหวังของผู้สนับสนุนนะคะก็จะวิ่งเข้าสู่ จุดตันนะคะอยู่เสมอๆ
ค่ะ
ทีนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่ารูปแบบการเจรจาคงต้องทำอย่างที่หลวงพ่อทำนะคะก็คือมีผู้ไกล่เกลี่ยเป็นผู้วิ่งไปวิ่งมานะคะแล้วโต๊ะโต๊ะเจรจาเป็นเพียง สัญลักษณ์หรือว่าเป็นเพียงจุดที่บอกว่าเรื่องนี้จบแล้วนะคะ
ก็คือคุณจะต้องคุยกันนอกรอบแต่ละขั้นแต่ละตอนจนมั่นใจว่าสองฝ่ายเนี่ยพร้อมจะคุยกันจริงๆถึงค่อยมาเจอกันแบบเปิดเผยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือสองฝ่ายตกลงกันได้นะคะเพราะฉะนั้นสาธารณะรับรู้เมื่อตกลงกันได้แล้วนะคะนั่นคือรูปแบบ ที่ที่เราได้เห็นเวลาที่ในหลายที่จัดการความขัดแย้งในสังคมไทยนะคะอีกประการหนึ่งที่น่าหวาดเสียวนะคะก็คือในกรณีเนี้ยนะคะสองตระกูลรู้สึกว่าเราจะต้องเจรจากันแล้วนะคะหาข้อยุติให้ได้เพราะได้ฆ่ากันมาเยอะแล้วแล้วเหนื่อยแล้วคือถ้าสังคมไทยต้องรอเช่นนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวมากเลยทีเดียวนะคะเป็นไปได้หรือไม่ว่าให้เกิดกระบวนการเช่นนี้ก่อนนะคะซึ่งกระบวนการนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้วโดยเราไม่รู้ก็ได้แล้วถามว่าใครจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่น่าสนใจก็คือเราชอบเรียกร้องเรียกหาคนกลางคนกลางแปลว่าอะไรนะคะคุณณฐาก็คือเรามักจะคาดว่าคนกลางเนี่ยต้องไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ถามว่าสังคมไทยมีไหมตอนนี้นะคะ
มีไหมคะ
สังคมไทยใช้คนกลางเปลืองมากนะคะในช่วงประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้คนกลางในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ลงไปจัดการความขัดแย้งในระดับต่างๆมากมายนะคะพอลงไปจัดการปุ๊บคนกลางจะหมดสิ้นสภาพความเป็นกลางนะคะทันทีตอนนี้ไม่เหลือคนกลางให้ใช้นะคะเพราะว่าความคาดหวังที่ว่านั้นคือในที่สุดแล้วเนี่ยคงหาคนกลางที่ไม่มีความคิดเห็นหรือว่าไม่มีตำแหน่งแห่งที่ว่าด้วยความเชื่อส่วนตัวในทางการเมืองคงไม่มี
แต่ว่าอย่างกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาที่สุราษฎร์ธานีพระรูปนั้นก็ต้องเป็นคล้ายๆกับเป็นคนกลางที่อย่างน้อยอ่ะสองฝ่ายพร้อมที่จะฟังพร้อมที่จะคุยด้วยอย่างเปิดใจ
นะคะ
ตอนนี้ถ้าเกิดจะมาเทียบเคียงกับโมเดลระดับประเทศเนี่ยก็ต้องหาคนแบบนั้นให้ได้ก่อนสิคะ
หลวงพ่อในกรณีสุราษฎร์ธานีจริงๆแล้วถือว่าท่านเป็นคนในนะคะคืออยู่ในชุมชนนั้นนะคะแล้วพอยุติข้อขัดแย้งแล้วท่านก็จะยังอยู่ในชุมชนนั้นต่อไปนะคะเพียงแต่ว่าสองฝ่ายพร้อมที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกับท่านนะคะประเด็นอาจจะไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าท่านไม่เข้าข้างใครอะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายยินดีจะคุยด้วยนะคะสังคมไทยมีคนเช่นนั้นไหมนะคะเรียกร้องคนในตำแหน่งแห่งที่บางอย่างเช่นเรียกร้องทหารเนี่ยนะคะเป็นไปได้หรือเปล่าทหารคือคนที่ทุกฝ่ายอยากคุยด้วยไหมนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะว่าอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
กลุ่มที่ดีหรือสถาบันที่ดีนักที่จะทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยนี้หรือไม่
ถ้าสมมุติว่ามองไปมองมาแล้วไม่เห็นใครหรือว่าสถาบันไหนที่พอจะเป็นคนกลางได้จะมีทางออกที่จะคุยกันได้เองไหมคะที่จะนำไปสู่การปลดล็อกทางการเมือง
คือคุยกันไปเองโดยไม่มีผู้นำกระบวนการหรือว่าผู้ช่วยไกล่เกลี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นผู้เป็นเป็น facilitator ขออนุญาตที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะคืออำนวยความสะดวกในเรื่องของการ
ค่ะ
แลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะอาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ว่าอาจจะต้องโจทย์ก็คือว่าจะต้องคิดว่าใครจะทำหน้าที่นี้นะคะเท่าที่ดิฉันเคยเห็นเนี่ยในอดีตนะคะเวลาที่ รัฐนะคะทะเลาะเบาะแว้งกับภาคประชาชนเนี่ยก็เคยมีการให้ทั้งสองฝ่ายคือรัฐเองและภาคประชาชนเองเนี่ยเสนอชื่อคนที่จะเป็นที่ยอมรับในการทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะถ้าอยากจะเห็นกระบวนการแบบนั้นเนี่ยลองทำแบบนี้บ้างดีไหมนะคะ
แต่ก็ต้องมีกรรมการกลางอยู่ดีที่มาเป็นแกนกลางในการอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือ facilitator นะคะ
ค่ะก็ต้องคงจะต้องมีคนที่ทำหน้าที่เช่นนั้นนะคะแต่ก็ข้อควรระวังก็คือว่า บางสถาบันบางกลุ่มที่เราคิดว่าอยากจะให้เข้ามาทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยเองอาจจะกลายเป็นปัญหาซะเอง
แต่ว่าอย่างอย่างน้อยเนี่ยอย่างรูปแบบที่อาจารย์เล่าก็คือควรจะต้องมีความพยายามพูดคุยนอกรอบแต่ว่าคนที่เชียร์อยู่รอบๆของทั้งสองฝ่ายอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วเราจะไปมีส่วนร่วมจะเข้าไป ร่วมรับฟังได้ยังไงว่าการคุยเนี่ยจะไม่ไปเกี้ยเซียจะไม่ไปเอื้อประโยชน์ใครจะเป็นกลางเป็นเป็นความโปร่งใสจริงๆ
เรียกได้ว่าเป็นความย้อนแย้งสำคัญของประชาธิปไตยในความคาดหวังของคนนะคะเราคาดหมายว่าประชาธิปไตยเนี่ยต้องมีเรื่องของความโปร่งใสต้องเป็นเรื่องของการยินยอมพร้อมใจของผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราควรจะต้องมีส่วนในการเจรจานี้ด้วยนะคะซึ่งปัญหาก็อย่างที่เรียนนะคะว่าพอมีการเจรจาเปิดเผยมากเนี่ยนะคะในที่สุดมันจุดถอยจุดประนีประนอมเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะแล้วแถมมีเรื่องหน้าตาแบบไทยๆเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะจะทำอย่างไรในเวลาที่ เราเผชิญหน้ากันขนาดนี้นะคะแล้วก็เกิดเป็นความรุนแรงมาแล้วหลายครั้งและความรุนแรงมีแนวโน้มจะเพิ่มระดับนะคะจะทำอย่างไรจึงจะจัดการกับประชาธิปไตยความคาดหวังของประชาธิปไตยได้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกโจทย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งข้อเสนอนะคะกับการพยายามหาทางออกวิกฤตทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะคะจากอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ